วิธีแก้นะครับยอดวิวหลักหน่วยหลักสิบนะครับคือยอดวิวหลักหน่วยหลักสิบเนี่ยผมเคยมีอยู่ช่องหนึ่งเป็นช่องที่ผมเอาไว้ขายของนะครับซึ่งไอช่องนั้นน่ะผมเคยติดนะครับยอดวิวหลักหน่วยหลักสิบแบบหลายคลิปเหมือนกันนะครับวิธีแก้ผมในตอนนั้นนะฮะไม่ใช่ในตอนนี้นะเพราะว่ามันติดมาหลายเดือนก่อนนะครับแล้วมันก็แก้ได้ก็คือต้องลงคลิปแบบเลี้ยงช่องไปเรื่อยๆครับคุยง่ายคือมันต้องลงคลิปเลี้ยงไว้อะยังไงก็ต้องลงไว้อาจจะเป็นคลิปมีคุณภาพไม่มีก็อีกเรื่องหนึ่ว่าาาพยยมลง ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปคอมเมนต์ช่องคนอื่นบ้างนะที่ผมเคยแก้ได้นะแต่ปัจจุบันช่องนี้ที่ลงคลิปนี้จะแก้ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นคลิปก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับผมคิดว่าหลักหน่วยหลักสิบเนี่ยพูดตรงๆว่ามันน่าจะเป็นที่ระบบแล้วแหละมันไม่น่าจะเป็นที่เฉพาะคอนเทนต์ถ้าหลักร้อยเนี่ยแล้วบอกคอนเทนต์ไม่ดีผมว่าอันนี้เป็นไปได้แต่ถ้าหลักหน่วยหลักสิบเนี่ยผมว่าเป็นที่ระบบล้วนๆแล้วละนะครับยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวลองดูผลลัพธ์องงคคลลลิปนนนี้้้แววกั네ั่าจะะไไดผยรบ